ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม Net Slow Life Rider นะครับ กับ Versys Story อี พี ที่ สิบหก นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการบันทึกการเดินทางกลับบ้านที่ Lampang ของผมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองยี่สิบนาทีนะครับ ตอนนี้ผมก็ออกจากที่พักมาได้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าผมออกเดินทางมาตั้งแต่บ่ายโมงยี่สิบนาทีนะครับ กว่าผมจะเดินทางมาถึงอุโมงค์วงเวียนราชพฤกษ์เมื่อกี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ เพราะว่าวันนี้ออกมาตอนบ่ายครั้งแรกแล้วก็เจอรถติดสุดยอดเลยครับ ผมนี่แทบจะเป็นลมเลย ร้อนมากๆเลยครับ หลังจากขี่มาได้สักพักนะครับ ผมก็แวะมาเติมน้ำมันที่ปั๊มปตท.ราชพฤกษ์กมสามสิบห้านะครับ สำหรับจุดพักแรกนะครับ ค่าใช้จ่ายของผมก็จะมีการเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับ ห้าร้อยยี่สิบ บาทเต็มถังนะครับ แล้วก็มีกินน้ำมะพร้าวอีก ยี่สิบห้า บาท กล้วยหอมทองอีก เก้า บาทนะครับ รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน ห้าร้อยห้าสิบสี่ บาทครับ กับจุดพักจุดแรกของผมในวันนี้ ผมก็เดินทางออกจากปั๊มน้ำมันมาเวลาประมาณบ่ายสองห้าสิบนาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงถนนหมายเลข สามสี่เจ็ด นะครับ ทางค่อนข้างตรงผมเลยลองใช้ไม้ก้านๆที่อยู่ทางแฮนด์นะครับ ซึ่งเป็นตัว Cruise Control นะครับ ราคาประมาณ แปดสิบ บาทนะครับ ผมซื้อมาจาก Lazada ก็จะสังเกตได้ว่านะครับ ตอนนี้ผมพยายามลองล็อกคันเร่งไว้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เอามือบิดคันเร่งนะครับ ผมเอามือประคองแล้วก็วางตรงไอ้ตุ้มปลายแฮนด์ของรถเอาไว้นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามันค่อนข้างทำงานได้ดีเลยนะครับ อันนี้ผมก็แค่เอามือประคองเพราะว่ากลัวมันจะหลุดหรือว่ามันจะคืนนะครับ สรุปว่าลงหลุมแบบนี้ก็ไม่มีการคืนตัวนะครับ ก็ยังคงเร่งไปเรื่อยๆได้นะครับ ถือว่าช่วยพักมือของเราระหว่างการเดินทางไกลได้ดีเลยครับ กับราคาแค่ แปดสิบ บาทแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะไม่ได้ล็อกตายนะครับ มันก็จะล็อกไว้ให้แค่พอประคองอยู่ได้นะครับ พอข้างหน้ามีรถเยอะผมก็ทำการคืนคันเร่งนะครับ มันก็จะคืนคันเร่งทันทีแล้วก็เนี่ยครับ มันก็จะยกติดมือมาเลย ก็เป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจอีกอย่างสำหรับสายเดินทางเลยครับ เดินทางกันมาอีกสักแป๊บนะครับเราก็มาอยู่กันที่แยกบางปะหันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะออกไปสู่เส้นทางหลักของเราในวันนี้แล้วครับ ตอนนี้ก็ขอเล่นโค้งให้สบายใจกันก่อนนะครับ และสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับก็จะสังเกตได้ว่าผมมาจะขับรถกลับ Lampang ส่วนมากจะเป็นช่วงเช้ามืดหรือไม่ก็ช่วงเช้านะครับ หรือไม่ก็มีบางครั้งที่ผมวิ่งกันตอนกลางคืนนะครับ แต่ถ้าให้ออกจากกรุงเทพช่วงบ่ายแบบนี้ผมก็ยังไม่เคยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับผมก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์การขับรถกลับบ้านแบบมิติใหม่ของผมละกันครับวันนี้ ตอนนี้เราก็เดินทางมาบรรจบกับถนนสายเอเชียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมุ่งหน้าเดินทางขึ้นเหนือกันต่อครับตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับ หนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลออกเดินทางกันต่อครับผม และป้ายจังหวัดป้ายแรกที่เจอในวันนี้ก็คือจังหวัดอ่างทองนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามสี่สิบนาทีครับเรามาถึงจังหวัดอ่างทองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และต่อมาติดๆด้วยจังหวัดสิงห์บุรีนะครับถิ่นวีรชนคนกล้าตอนเวลาบ่ายสามสี่สิบนาที และต่อมาอีกไม่กี่นาทีนะครับเราก็มาถึงจังหวัดชัยนาทนะครับเวลาบ่ายสี่สิบนาทีนะครับ และต่อมาก็ต้องเป็นจังหวัดอุทัยธานีนะครับที่เวลาบ่ายสี่สามสิบห้านาที หายใจยังไม่ทันทั่วท้องนะครับตอนนี้เราก็มาถึงจังหวัดนครสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบ่ายสี่สี่สิบนาทีผ่านอุทัยธานีแค่แป๊บเดียวนะครับ เข้าสู่เขตจังหวัดนครสวรรค์ฉันคงไม่อยากติดไฟแดงนะครับเราก็ต้องใช้เส้นเลี่ยงเมืองแบบนี้นะครับเพื่อจะหนีการจราจรที่แสนติดขัดในตัวเมืองและก็แยกไฟแดงที่ติดนานแสนนานนะครับ มาถึงป้ายนี้นะครับใครอ่านผิดไปพิษณุโลกก็จะไปอีกทางเลยนะครับส่วนเราจะไปจังหวัด Lampang ก็ให้ตามป้ายที่เขียนว่ากำแพงเพชรนะครับ
ล้มลงแค่บังเอิญล้มไปแต่
เมื่อมาถึงทางโค้งข้างหน้าก็อย่าชะล่าใจไปกลับรถนะครับไม่งั้นจะได้วนอีกไกลเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็เข้าโค้งกันมาอย่างไวนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่จังหวัดกำแพงเพชรครับผม
ฉันต้องเลือกต้องเดินก้าวเอง
เดินทางตอนบ่ายถึงเย็นแบบนี้ก็อาจจะมีบ้างที่แดดมันแยงตานะครับแต่ก็ดีกว่าคำบอกลาที่มันแทงใจนะครับ
สะดุดกี่ครั้งก็พร้อมลุกขึ้นมา
ขี่มาสองชั่วโมงกว่าๆตอนนี้ก็เริ่มล้าแล้วนะครับแล้วก็เหนื่อยกับแดดร้อนที่ฝ่ามาเมื่อกี้ด้วยเดี๋ยวก็ขอจอดแวะที่ปตท.หนองกระโดนขาออกที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าโมงสิบนาทีครับ เดี๋ยวผมขอแวะเซเว่นจิบเครื่องดื่มเย็นๆกันสักหน่อยนะครับ ก็พักไปสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกันต่อครับอย่าให้เสียเวลาไปมากกว่านี้เลยนะครับ และที่ปั๊มแห่งนี้ผมก็มีค่าใช้จ่ายสองอย่างนะครับเป็นสปอนเซอร์โกราคาสิบห้าบาทแล้วก็เจเล่เยลลี่อีกสิบห้าบาทนะครับรวมทั้งหมดเป็นสามสิบบาทนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายรวมครั้งนี้ก็จะเป็นอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบสี่บาทครับ ออกเดินทางจากปั๊มน้ำมันเวลาประมาณ ห้าโมงสามสิบนาทีนะครับเพื่อจะเดินทางต่อไปยังจังหวัดกำแพงเพชรครับผม
เอง มันอยู่ที่ใจ อยู่ที่การเรียนรู้ต้องสู้ไป
เวลายามเย็นเช่นนี้นะครับแสงที่กระทบกับเขาหน่อบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ก็สวยงามแปลกตาไปอีกแบบนะครับ
Yeah ถ้าแบบพรุ่งนี้มีไฟระ
ตอนนี้ผมก็ขี่จากปั๊มน้ำมันเมื่อกี้มาไม่นานนะครับ ผมก็มาถึงเขตจังหวัดกำแพงเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ห้าโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ พอพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้านะครับ ตอนนี้ก็จะมีแสงสวยๆอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ ตอนนี้ก็เวลา หกโมงสิบห้านาทีแล้วนะครับแสงสวยมากๆเลยครับทางด้านซ้ายมือ ขับรถมาตอนนี้ก็สามร้อยกว่าโลแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ปตท.แยกนครชุมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอแวะเติมน้ำมันสักหน่อย ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับ
โซฮอล์เก้าห้าเต็มถังครับ
อาจจะมีเพื่อนๆบางคนสังเกตนะครับว่าวันนี้ผมมีเบาะรองนั่งมาด้วยนะครับสำหรับใช้ในการเดินทางไกลนะครับ ก็ถือว่านั่งได้นุ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะครับสำหรับตัวผม ผมรู้สึกว่ามันทำให้ท่านั่งเรากดน้ำหนักไปผิดจุดนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าชาตูดขึ้นมาทันทีครับแต่สำหรับเพื่อนๆท่านอื่นอาจจะนั่งสบายขึ้นก็ได้นะครับ แต่สำหรับตัวผมยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็ขี้เกียจแกะนะครับ ก็ว่าจะขี่ไปให้ถึงบ้านที่ Lampang เลยละกันครับ ด้วยเบาะอันนี้ ก็ถือว่าเป็นการเทสไปในตัวเลยละกันครับ เดี๋ยวขากลับกรุงเทพผมจะไม่ใส่เบาะอันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเทียบกันดูว่าอันไหนขี่ได้สบายกว่านะครับสำหรับตัวผมตอนนี้ก็ขอแวะดื่มน้ำและพักร่างกายกันก่อนนะครับ ขอจอดใกล้ๆพี่ฮาร์เลย์นี่ละกันครับ รถสวยดีสีส้มด้วยก็พักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางออกจากปตท.แยกนครชุมนะครับ ค่าใช้จ่ายที่ปั๊มนี้ก็จะมีเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าไปทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ แล้วก็กินเค้กโมจิในเซเว่นราคา สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็มีเย็นๆจับเลี้ยงอีก สิบห้า บาทนะครับ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ สำหรับปั๊มแห่งนี้นะครับและสรุปค่าใช้จ่ายรวมในตอนนี้จากครั้งที่แล้วก็จะรวมกันเป็นทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ สำหรับการเดินทางในตอนนี้ และตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงห้าสิบนาทีนะครับ เราจะออกเดินทางไปที่จังหวัดตากกันต่อครับผม ตอนนี้ก็เข้าสู่เขตจังหวัดตากเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เวลาประมาณหนึ่งทุ่มสิบนาทีนะครับ เกือบถ่ายไม่ทันครับช็อตนี้ ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองจังหวัดตากนะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายเพื่อเดินทางไปยังจังหวัด Lampang ต่อนะครับ โค้งแรกก่อนเข้าเมืองตากครับ ผมก็ออกขวาแล้วก็สาดโค้งเลยนะครับ นานๆจะได้เล่นโค้งแบบนี้ทีนะครับ ขี่ผ่านตัวเมืองตากมาจะเจอทางซ้ายมือเหมือนจะเป็นกลุ่มไบเกอร์นะครับ สงสัยมาเที่ยวมาพักกันที่เมืองตากนะครับ ส่วนผมก็ออกเดินทางกลับบ้านที่ Lampang กันต่อครับผม ถนนสายหลักแบบถนนเอเชียนะครับ เราก็จะเจอทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกหกล้อสิบล้อรถพ่วงนะครับ หรือว่าจะเป็นรถกระบะคอกแบบนี้นะครับ ก็สังเกตเอานะครับ ถ้าเป็นรถกระบะคอกส่วนมากเขาก็จะแช่ขวานะครับ เราก็ต้องแซงซ้ายขึ้นไปนะครับ อย่าไปรอจี้เขานะครับ มีโอกาสก็แซงซ้ายแล้วนะครับ ส่วนรถบรรทุกส่วนมากเขาจะวิ่งซ้ายกันอยู่แล้วครับ เราก็แซงขวาไปได้เลย ผมมาถึงที่มหาลัยเก่าผมนะครับ ผมก็จะยกมือไหว้ตรงศาลาพระพุทธแล้วก็พระวิษณุกรรมนะครับ เพื่อขอพรให้ผมเดินทางปลอดภัย ไม่มีอันตรายใดๆมากล้ำกลายระหว่างการเดินทางนะครับ และในที่สุดผมก็มาถึงจุดหมายของผมในวันนี้แล้วครับ ผมมาถึงเขตจังหวัด Lampang เมืองรถม้าเป็นที่เรียบร้อยในเวลาสองทุ่มตรงครับผม เหลือระยะทางอีกร้อยกว่ากิโลเมตรก็จะถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ดีใจมากๆเลยครับ ขี่มาแล้วเริ่มเมื่อยนะครับ ผมเลยจอดแวะพักที่ปตท.เถินจังหวัด Lampang นะครับ ปั๊มแห่งนี้ผมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ มีกินน้ำเปล่าที่พกมาเองนะครับ แล้วก็ออกเดินทางต่อเวลาประมาณ สองทุ่มสี่สิบนาทีครับ ระยะทางตอนนี้เหลือแค่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรก็จะถึงบ้านแล้วครับ ก็ถือว่าทำเวลาได้ค่อนข้างน่าพอใจนะครับ เพราะว่าผมก็ขี่มาเรื่อยๆด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็เหนื่อยก็จอดพักเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า ผมจอดบ่อยหลายที่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนแล้วก็กระหายน้ำนะครับ หน้าหนาวปีนี้ไม่ค่อยหนาวเลยครับ
อะไรนะครับ กลับบ้านนะครับ Lampang ครับไปเชียงใหม่เหรอครับ อ๋อ โอเคครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ก็พี่ที่ขี่ฮาร์เลย์นะครับ ขี่แซงผมมาประมาณสองรอบนะครับ นี่เป็นการแซงรอบที่สองนะครับ ก่อนจะมาทักทายกัน ก็พี่เขาขี่เร็วมากเลยครับ แต่ว่าก็น่าจะจอดพักบ่อยนะครับ ส่วนผมก็ขี่มาเรื่อยๆครับ ก็เจอกันมาตลอดนะครับ ผมอะขี่ไม่เร็วแต่ว่าไม่ค่อยจอดบ่อยเท่าพี่เขานะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัด Lampang นะครับ กับหลักกิโลเมตรยักษ์นะครับ ก็เป็น หมุดหมายอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่บอกเราว่าเราได้เดินทางมาถึงเมืองรถม้า Lampang แห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามมาติดไฟแดงกับพี่เขาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ขี่ไม่ทันพี่เขาอีกเช่นเคย พี่ฮาร์เลย์ก็น่าจะเดินทางตรงไปนะครับ ส่วนผมก็เลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมืองครับ เพื่อจะกลับบ้าน ก็ต้องแยกทางกับพี่ฮาร์เลย์ตรงนี้ละครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางผ่านตัวเมือง Lampang เพื่อจะกลับบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียนไก่ขาวนะครับ และข้างหน้าก็จะเป็นสะพานที่ใช้ข้ามแม่น้ำวังนะครับ มีชื่อสะพานว่าสะพานพัฒนาภาคเหนือครับผม ตอนนี้ก็เวลา สามทุ่มสามสิบห้านาทีแล้วนะครับ ผมยังอยู่ในตัวเมือง Lampang จากตัวเมือง Lampang ไปถึงบ้านของผมระยะทางก็จะตกอยู่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ ก็จะเป็น สามสิบ กิโลเมตรสุดท้ายของการเดินทางในวันนี้ละครับ
ฉันก็เคยล้มลงที่กว่าเธอล้ม
ก็ถือว่าทำเวลาได้ตามคาดนะครับ คาดว่าน่าจะไม่เกิน สี่ทุ่มนะครับ เพราะว่าไปเสียเวลาอยู่กับรถติดที่ถนนพระรามสี่กับสาทรไปเป็นชั่วโมงเลยนะครับ
น้อยฉันก็ได้เรียนรู้รู้ถึงว่า
ออกสตาร์ทจากกลางตัวเมืองแล้วก็ออกสายแบบนี้ก็จะทรมานหน่อยนะครับ แต่ว่าระหว่างทางก็รถไม่ได้เยอะครับ ก็เดินทางชิลๆสบายๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการลองประสบการณ์ครั้งใหม่นะครับ ปกติผมจะออกตั้งแต่เช้ามืด แล้วก็เราจะเห็นแสงสว่างออกมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนครั้งนี้ก็จะเป็นการออกเดินทางจากสว่างสุดๆเลยนะครับ จนตอนนี้มืดหมดแล้วครับ
สะดุดกี่ครั้งก็พร้อมลุกขึ้นมา
ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด นะครับ กำลังเดินทางกลับบ้านกับระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตรสุดท้ายของวันนี้นะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ สามทุ่มห้าสิบ นาทีนะครับ ถนนเส้นนี้ยังใช้เดินทางไปเที่ยวที่น้ำตกแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัด Lampang ได้นะครับ ตอนนี้ถนนค่อนข้างดีเลยครับ ทำมาใหม่ อย่างตอนกลางคืนนี่ผมบอกเลยครับว่าไฟสว่างไสวเกือบจะตลอดทางเลยนะครับ สำหรับการเดินทางมายังหมู่บ้านของผมนะครับ เกินหมู่บ้านของผมผมไม่รู้นะครับว่าจะมืดหรือจะสว่างยังไงนะครับ แต่ก็เนี่ยจะมีบางช่วงที่จะมืดสนิทแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าขี่ไปอีกนิดเดียวครับ เดี๋ยวก็จะมีไฟสว่างตลอดแล้ว ก็ถือว่าพัฒนามาดีมากเลยนะครับ กับทางกลับบ้านของผม ก็จะมีมืดแค่บางจุดครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่มืดเกือบตลอดทางเลยนะครับ ถือว่าเดินทางนี่รู้สึกเปลี่ยวและอันตรายกว่านี้มากนะครับ ปัจจุบันก็โอ้โห ไฟสว่างไสวเลยครับ ยิ่งเข้าช่วงหมู่บ้านนี่สบายใจได้เลยครับว่าสว่างแน่นอนครับผม ตอนนี้ผมก็เลี้ยวเข้ามาสู่ระยะ ห้า กิโลเมตรสุดท้ายก่อนจะถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆเลยครับ ที่กำลังจะถึงจุดหมายปลายทางของผมในวันนี้แล้วครับ ผมก็ขอสรุปค่าใช้จ่ายในการเดินทางกลับบ้านในวันนี้นะครับ น้ำมันผมเติมทั้งหมด สอง ถังนะครับ ถังแรก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ถังที่สอง ห้าร้อยสามสิบ บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับสำหรับค่าน้ำมัน ส่วนค่ากินก็ รวมทั้งหมดเป็น เก้าสิบสี่ บาทนะครับ และรวมค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทในการเดินทางกลับบ้านวันนี้ครับ น้ำมันในถังยังเหลือหนึ่งขีดนะครับ ไม่หมดนะครับ สามารถวิ่งได้อีกเป็นร้อยกิโลเหมือนกันนะครับ และผมก็มาถึงเส้นชัยแล้วครับ ป้ายหมู่บ้านของผมเอง ตอนนี้ก็รู้สึกว่าพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะครับ ไฟสว่างกันเลยทีเดียว ส่วนบ้านผมก็ยังเป็นถนนในหมู่บ้านก็จะเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ และตอนนี้ผมก็มาถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บ้านของผมนั่นเองครับ ผมมาถึงที่บ้านเวลาประมาณ สามทุ่มห้าสิบห้านาทีนะครับ แล้วก็น้องหมาไม่ได้เจอกันนานถอยหลังไปตั้งหลักแล้วนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ